สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้เราไม่ได้มาแนะนำเกมมือถือใหม่แต่อย่างใดนะครับคือช่วงนี้มันมีเกมหนึ่งที่เป็นกระแสอยู่ใน Play โฟร์ ใช่ไหมครับที่ชื่อว่า Ghost of Tsushima นะครับผมอ่านผิดยังไงขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมที่เป็นเกมซามูไรนะครับแล้วทีนี้มีหลายๆคนถามเข้ามาค่อนข้างเยอะมีเกมสไตล์นั้นหรือเปล่านะครับจริงๆมันมีแต่ว่ามันไม่ใช่ซามูไรไงมันจะมีอยู่เกมหนึ่งนะครับของค่าย Netease อีกแล้วนะครับนะใครได้ยินชื่อทำไม Netease มีเกมเยอะเหลือเกินนะครับเกมนี้ชื่อว่ากระบี่ผีเสื้อดาวตกนะครับคือเกมที่ดังอยู่ตอนนี้มันใช้ ดาบซามูไรใช่ไหมครับแต่ว่าเกมเนี้ยใช้กระบี่นะครับบอกก่อนนะเกมนี้กราฟิกค่อนข้างดีนะครับนะกราฟิกสวยเลยนะครับแล้วก็ข้อเสียก็จะเป็นเรื่องตัวเกมยังเป็นภาษาจีนนะครับยังไม่ได้เปิดให้บริการใน store ประเทศไทยแต่อย่างใดนะผมเคยแนะนำในช่องไปประมาณสักสองคลิปนะตั้งแต่ช่วงทดสอบแล้วก็ช่วงเปิดจริงนะครับโอเคครับเดี๋ยวลองเข้าไปเล่นบรรยากาศในเกมดีกว่าเนาะ โอเคครับ ไปกันเลยคือตรงนี้ ใครไม่มี ไอ ดี ของ Netease นะครับอาจจะต้องลงทะเบียนหรือลองกดปุ่มสีฟ้าๆตัวนี้ดูนะครับว่าสามารถ ลงทะเบียน แบบไม่ต้องผูกบัญชีได้หรือเปล่านะครับเนี่ยแบบเนี้ยอ่าอันนี้ก็คือเข้าระบบแบบไม่ผูกบัญชีนะครับถ้าแนะนำก็ให้ไปสมัคร ไอ ดี ของ Netease ไว้ดีกว่านะครับเพราะว่าเวลาเราเข้าไปเล่นจริงอะครับ มันจะ ได้แบบย้ายเครื่องได้ค่อนข้างง่ายนะ คือตัวนี้มันเป็นเกมกระบี่ผีเสื้อดาวตกนะครับไม่ใช่ เอ็ม เอ็ม โอ นะ เนี่ย เออมันจะมีตัวละครบางตัวที่มีดาบซามูไรนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะอาวุธจากพวกกระบี่ผีเสื้อดาวตกนะครับผมเล่นอ่าอันนี้แล้วกันนะครับมันจะได้เท่าอ่าเข้ากับธีมซามูไรที่เป็นอ่ายอดฮิตนะตอนนี้นะไม่ใช่ว่าเอากระบี่ไว้ข้างหลังอย่างเดียวนะ <laughs> โอเค คือเห็นมันเป็นกระแสไงแล้วก็เกมนี้เป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งนะครับแล้วหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักนะกระบี่ผีเสื้อดาวตกในเวอร์ชัน mobile นะครับเวอร์ชันมือถือมันเป็นเกมที่ดังในเวอร์ชัน พี ซี เอ่อยุคสมัยก่อนสมัยผมประถมอ่ะ กี่ปีแล้ววะเอออย่าไปนึกเลยแล้วกันนะครับนับไม่ถูกเลย <laughs> โอเค
嘉靖年间。
กราฟิกดีมากนะครับผมบอกเลยว่ากราฟิกดีมาก นี่ครับผมเข้ามาแล้วอันนี้จะเป็นช่วง prologue ของตัวเกมนะก็คือ ตัวละครเราจะได้เล่นตัวละครเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นจริงๆก็น่าจะได้เล่นในส่วนของตัวละครที่เราเลือกเนาะ โอเคเนาะมีเปิดไมค์ด้วยนะครับแล้วก็ ping ก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าๆเอ่อ เอฟ พี เอส อยู่ที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ นะผมเล่นบน Emulator นะครับดูกราฟิกครับ อ่า อันนี้ก็จะมีระบบต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ การแดด การต่อสู้ต่างๆ มีสกง skill นะครับ คือมันไม่ใช่ เอ็ม เอ็ม โอ นะ มันเป็นเกมแนวแอคชั่นนะครับ คือตอนนี้อย่างที่บอกไปนะครับ กระแสซามูไรยังมาแรงนะครับ แต่เราไม่มีเกมแนวซามูไรใช่ไหมครับ นี่เราต้องจัดเกมนี้ไปนะ จริงๆมันมีเกมซามูไรในเวอร์ชั่นอ่า Android ครับ แต่ว่าผมว่ามันยังไม่สุดเท่าไหร่นะ แนวนี้เจ๋งกว่าเยอะเลย นี่ครับ โอเค เพราะว่าเดี๋ยวเรามีอาวุธให้เลือกหรืออะไรแบบนี้นะครับ อ่า ดูดิ โอ้ จัดไปนะครับ อย่าให้เสีย เหตุผลที่เอามาแนะนำก็บอกไปแล้วนะครับ คนที่กำลังหาเกมแนวซามูไรนะครับ แต่ไม่มีแนวซามูไรมาแนะนำ <laughs> เอ๊ะ ยังไงกันวะเนี่ย โอเค เอ้ย โอ้โห ผมไม่รู้ว่าหลายๆคนเคยเล่นกันหรือเปล่านะ ผมเคยแนะนำไปแล้วแหละ ไม่ใช่ไม่เคยแนะนำเนาะ อย่าลืมเก็บของตามกล่องอะไรพวกนี้ด้วยนะครับนะ มีของอยู่ เช่ มุมกล้องของเกมนี้นะครับ มันจะมีอยู่สองมุมด้วยกันนะครับ ลืมแนะนำไปเนาะ มี สาม ดี แล้วก็ สองจุดห้า ดี นะครับ ใครถนัดแบบไหนก็เลือกตามใจชอบได้เลยนะครับ skill ครับ นี่ครับ ปึ๊บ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  เอ้ยช่วง prologue นี่แบบมันหน่อย เพราะว่าตัวละครเรา skill เยอะ เดี๋ยวเวลาเราไปเล่นจริงอะครับ ตัวละครเราแม่ง skill โคตรน้อย <laughs> เจอบอสหน่อย โอเค ฟึบฟึบแดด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  โอ้โห โดนครับ โดน โดน นี่ครับ ใช้มีดสั้นดีกว่า หลบหลบ เอาดิ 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 โอ้โห พี่พายุมงพายุหมุนอะไรตอนนี้วะ <laughs> จริงๆมี skill ulti ด้วยนะครับ สีม่วงๆเนี่ย เดี๋ยวรอกัน รอ เอาติดแล้ว ติดแล้ว สวยดิ นี่ นี่ครับ โอ้โห แม่งไม่โดน โดน โดนวืด โดนวืด โดนลม <laughs> โอ้โห อะไรพี่แบบโหดร้ายจัง โหดร้ายจริง โหดร้ายจัง นี่ครับ หวังว่าจะแทนกันได้นะ <laughs> เออ จากกระบี่ เอ้ย จากซามูไรเป็นแนวกระบี่นะ เออ ของจีนเนาะ อันนู้นซามูไรของญี่ปุ่นใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมว่าอีกสักระยะหนึ่งน่าจะมีไอแนวแนวแบบกับ อ่า ที่เป็นซามูไรออกมานะครับ ในความคิดผมนะ เออ เพราะว่าก่อนหน้านั้นมีเกมหนึ่งที่ออกมาตามกระแสเกมซามูไรเหมือนกันนะครับ ปีที่แล้วอ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โห แม่งโดน โดน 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 <laughs> ไม่ใช่โดนนะนกนี่ว่ะ ไม่ได้เล่นมุกนะครับ โอ้โห น้ำเต้าใช้เปลืองชิป ชึบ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 ผมว่าเราไม่รอดแน่เลย เราต้องทำตัวละครให้เราตายใช่ไหมเนี่ย หรือเปล่า โอเค เนี่ยจริงๆผมสู้ไม่ได้เพราะว่าปิงอินเทอร์เน็ตเลยนะครับล้วนๆเลย โหใกล้ตายละใกล้ตายละ อะไรกันวะเนี่ย โอ้โห แล้ววิ่งเข้าไปให้เขาแบบ จัดการนะเนาะ โอเค แล้วก็จะเป็น cutscene ครับ คือเราไม่ได้ชนะนะ คือแต่ว่านกมันโง่นะครับ มันตกลงไปในหน้าผา <laughs> แบบนี้ก็ได้เหรอวะ จริงๆนกมันไม่ใช่นกนะ มันเป็นเหมือนจอมมารหรือเป็นอะไรสักคนหนึ่งนะครับ ที่มันกลายร่างเป็นนกนะครับ แล้วเราก็โดนใช่ไหม แล้วก็ตกลงไปด้วย เออ เยี่ยม ยอดเยี่ยมจริงๆเลยนะครับ ลงไปคนเดียวแม่งไม่พอ เราก็ตกลงไปด้วย นะครับ ผ่านไป สองพัน ปีนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปเกิดใหม่นะ เกมนี้สามารถ co-op เล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับนะ มันจะมีระบบปาร์ตี้อยู่นะครับ ตอนที่เราเล่นอะไรแบบนี้นะครับ เวลาลงด่านอะไรแบบนี้เราสามารถส่ง อินไวท์ เชิญเพื่อนเข้ามาเล่นได้ เนาะ นี่ อันนี้จะเป็น ช่วงที่เราเล่นจริงๆแล้วนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นตัวละครจริงนี่ครับ ที่เราโดนจับอยู่ในคุกเนาะ นะ แล้วก็จะมี เอ็น พี ซี คนนึงนะครับ ที่คอยช่วยเหลือเรา นี่ครับ นี่ซามูไรไม่มีเอากระบี่ไปก่อนนะครับ ฟบฟบ โอเค เนื่องด้วยกระแสเกมกำลังมานะอ่าแล้วเกมนี้ก็เลยเอามาแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตามกระแสเกมนะครับ ถึงจะไม่ได้ตรงแนวสัก เป๊ะๆนะครับ เพราะว่ากระบี่กับซามูไรแค่นั้นแหละครับที่แตกต่างกัน โอเค ไปจ้า ตามไปเลย ตามไปเลย ตามข้าน้อยมา ฟึบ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  โอ้โหทำไมไอตัวละคร เอ็น พี ซี มันวาร์ปมาได้วะ ผมบอกเลยว่าสุดจัด นี่ นี่ คือกราฟิกมันสวยจริงๆนะ ถ้าใครเล่นในมือถือนะครับ แล้วก็ ผีเสื้อดาวตก กระบี่ผีเสื้อดาวตกอะครับ มันจะมีจุดเด่นเรื่องการแบบไต่กำแพงหรือการกระโดดนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะครับ อืม โอเค อย่า อืม เอาดิ จุ๊บจุ๊บ ตัวเกมจริงๆของเกมนี้จะเป็นแอคชั่นนะครับ เดี๋ยวเราจะมีเมนูหลักด้วยนะครับ ในการเลือกด่านในการลงอะไรประมาณนี้นะครับ อืม ไม่รู้ว่ายังมีคนไทยเล่นหรือเปล่านะเกมนี้นะครับ มันก็ออกมาสักระยะหนึ่งละ ปึ๊บปึ๊บ นี่ครับจ้วงจ้วงเข้าไปจ้วงเข้าไปครับ จ้วงเข้าไป วิ่งไปครับพ่อหนุ่มน้อย ขึ้นไปเดเดี๋ยวแม่นางแม่งก็วาร์ปไปอยู่ข้างหน้าอีกนะครับ คืออะไรกันนี่ วาร์ปเก่งเหลือเกิน เห็นไหม <laughs> คือแม่งมาตอนไหนวะ มันไม่ค่อย make sense เลย หรือว่ามันมีหลายคน นี่ครับ มันมีหลายคนหรือไงวะ โอเค คุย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 จับครับ ฟ้าบได้พลังวิเศษใช่ไหมฮิวฮิวฮิว เชจริงเลือดเราไม่ต้องก็ได้นะ เอามาดิ ชุบชุบฟันก่อนได้เปรียบครับชวกชวกชวกเออโหมันจริงๆ จัดไปครับอย่าให้เสีย โหดาบติดไฟด้วยเพิ่งสังเกต อันนี้เจอบอสนะครับ มันก็จะดูแบบเออเวอร์วัง อลังการหน่อยใช่ไหมทำมาเป็นอลังการเนี่ยครับเราเห็นคนล้มเนี่ยต้องซ้ำนะครับนี่นี่ ปุ๊บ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  ชั่วเอื้อ อือหือ สุดจะบรรยายนะโอ้โหดูท่านี้ครับ เชื่อแต่ไม่โดนนะมันเป็นดาบล่องหนนะครับ โอเคครับผมนี่ก็จะเป็นบรรยากาศ gameplay นะครับเนี่ยมีจอมยุทธออกมาอีกคนหนึ่งละ เอฟ พี เอส ผมอยู่ที่อ่ายี่สิบเก้า สามสิบ ยี่สิบเก้า สามสิบ นะ Emulator นะครับในมือถือจริงๆรู้สึกว่าจะเปิด หกสิบ เอฟ พี เอส ได้เนาะ เราตั้งชื่อก่อนนะครับ Jameindy โอเคครับ มันใช้ไม่ได้เหรอ อ่ะ Jameindy อ่าโอเค
不管你想做
น่าจะตัวอักษรเกินมั้งมันก็เลยตั้งไม่ได้นะครับเกมจีนส่วนใหญ่ เนี่ยก็คือจบ mission แล้วก็จะมีดาวบอกนะครับแล้วก็ระยะเวลาบอกว่าเราเล่นไปกี่นาทีอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆครับมันจะมีระบบการเชิญนะครับเวลาลงในด่านแบบนี้สามารถขอคำขอความช่วยเหลือจากผู้เล่นอื่นหรือว่าคนที่ออนไลน์อยู่นะตอนนั้นได้ ทีนี้นะครับเรามาดูระบบขอความช่วยเหลือกันนะครับด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับมันจะมีรูปบวกอันนี้เราขอความช่วยเหลือปกตินะครับแล้วก็จะมีความช่วยเหลือจากเพื่อนอะไรแบบนี้ ต้องรอปลดล็อกก่อนนะครับนะมันเปิดแค่อันเดียวนะครับนี่อันนี้จะเป็นระบบการช่วยเหลือนั่นเองนะครับเราจะสามารถเชิญเพื่อนเข้ามาเล่นได้เนาะเอาเป็นว่าก็น่าจะฝากกันไว้คร่าวๆประมาณนี้นะครับก่อนจะจากกันไปเดี๋ยวเปิด setting ให้ดูนิดนึงนะครับการปรับกราฟิกนะเมนูที่สาม นะครับแล้วก็เลื่อนกราฟิกมาทางนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นหกสิบ เอฟ พี เอส มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเนี่ยผมไม่ได้เปิดไว้นะมันล็อกไว้นะครับ คือเปิดแล้วอัดไปบางทีมันมันจะกระตุกด้วยนะครับเนี่ยมันค่อนข้างลื่นแล้วก็เนียนตาใช่ไหมครับ เอฟ พี เอส ก็อยู่ที่ประมาณห้าสิบ หกสิบอะไรประมาณนี้นะครับโดยประมาณเนาะ ก็ที่เหลือก็ไม่ได้ปรับแต่งใดๆแล้วนะครับเกมนี้สามารถใช้จอยเล่นได้นะครับเห็นมันมีเมนูจอยขึ้นมาด้วยนะครับเอาเป็นว่าก็ฝากกันไว้เท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ